แนะนำสเปรย์กันสนิมสเปรย์พ่นฉีดหล่อลื่นนะครับสเปรย์หล่อลื่นของ Sonax ท่านผู้ชม 500 ml ใช้งานได้ง่ายมากๆ ใช้สำหรับการคลายการติดขัด ป้องกันสนิมได้ดีมากครับ ตอนนี้ 500 ml ราคาประมาณ 120 บาทโดยประมาณนะอย่าลืมกดคูปองกันด้วยเขย่าก่อนใช้ท่านผู้ชม และผมจะเอามาฉีดตัวกรรไกรตัดกิ่งไม้ของผมที่ไปตัดกิ่งไม้มา ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยมันจะเป็นสนิมได้ง่าย ควรฉีดพ่นไว้ท่านผู้ชมดูนะฮะ นี่เลย ฉีดพ่นง่ายๆ เสร็จเลย อันนี้นะ ถ้าเกิดว่าฉีดพ่นปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตดู กรรไกรผมก็จะ ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นครับ มันจะคลายความฝืด กรรไกรก็จะใช้งานได้ง่ายมาก ออกแรงน้อยลงนะครับถ้าเป็นตัวแบบตัวน็อตหรือว่าตัวการขับเคลื่อนที่เป็นตัวน็อตสกรูที่มีการเคลื่อนไหวเนาะนี่มีการยึดก็จะทำการคลายแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นโอ้เบามากจริงๆนะท่านผู้ชมเบามากจากฝืดๆเมื่อกี้น่าเบาเลยท่านผู้ชมเยี่ยมยอดมาก ราคาไม่แพงครับ Sonax นะครับตัวนี้ราคาไม่แพงสั่งซื้อก็ได้ตะกร้าในคลิปใช้งานได้ดี จึงนำมาบอกต่อกันครับผม Sonax สเปรย์หล่อลื่นสเปรย์กันสนิม ใช้งานง่ายๆ แค่ฉีดพ่นเท่านั้นเองครับ ก็คือถ้าเป็นใบมีดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ฉีดพ่นไปเลย ก็ไม่ต้องไปเสี่ยงต่อการโดนมีดบาดนะครับก็ใช้ตัวนี้พ่นไปเลยก็คือจบเลย 500 กว่า500 ml ประมาณ100กว่าบาท 120 บาทเยี่ยมมากเลยครับ สั่งซื้อกันได้เลยครับผมสุดยอดเลยฮะ